ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมตรสี่สิบห้าครับผม สนูเมตรสี่สิบสี่ <laughs> หางน่าจะยาวประมาณจะยี่สิบเมตรนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับ เอาตั้งไว้แล้วก็แล่นเลยพี่น้องนะ ครับผม ล่มกับบ่แห้งปานใดพอได้ลองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่มมีอยู่เด้ครับผม ปุ่นนะครับแห้งอยู่ เอาเดี๋ยวลองปล่อยเชือกจังหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เอาลงมาใกล้ๆเด้อพี่น้องนี่ ครับผมนี่ปลาล่มมันบ่ค่อยแห้งปานใดครับผม เสียวลงแล้วล่ะครับอ่ามาลองกันซื้อพี่น้อง นี่ครับ สนุกกระดังค่อยๆลมบ่ค่อยแห้งปานใด ถือว่าผ่านถือว่าผ่านพี่น้อง ถ้าลมแห้งมันติดเลียนแนวหน่อยนึง อันนี้ลมมันบ่ต่อเนื่องครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพงานเนาะครับพี่น้องตอนนี้ก็เอาลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ เป็นวาล์วเมตรสี่สิบห้าพี่น้องสนูขั้น เอ่อเมตรสี่สิบสี่ นะครับผมสภาพงานนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เอาให้เบิ่ง นี่ครับผม เป็นไม้ไผ่นะครับพี่น้องไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใหญ่นี่แหละครับผม หรือไม้ไผ่อันสีสุกบานเฮานี่แหละ ตัวนี้เป็นผ้าร่มกันน้ำเด้อพี่น้อง หางกับพูดละครับพี่น้องก็ไปกลับมาพุ่นนะ ครับผม นี่นี่คือด้านหลังเด้อพี่น้อง สนูก็ใส่ประกับแบบซุปเขาหัวเลยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้าครับ พอดีตอนขึ้นบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เมตรสี่สิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอีกตัวหนึ่งมาลองนะครับเมตรห้าสิบห้าคือกันพี่น้อง นะครับตัวสีสมคือกัน นะครับผม พอดีตอนขึ้นบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะครับเพราะว่าตั้งไว้เสาน่ะก็แล่นเลยก็ย่านเทิงล่มหมดก็พ้องกัน นะครับผม จังใด ก็ฝากคลิปนี้ในเด้อครับพี่น้องฝาก กดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะคนมักวาวไผ่สังกะสีมีห้อยคนมักวาวนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมือใดลมแห้งก็ค่อยเจอกันใหม่ครับผม